ตั้งชื่อว่า
ก็ถูกอะฮะ
จับ จับตาลีลาสู้รบทางการเมืองก้าวไกลอนุรักษ์นิยมนะฮะ
คือคืออย่างนี้ที่คุณตั้งผมว่าถูกนะ
กับ
ถูกในประเด็นที่ว่าเรามองดูว่าวันนี้เป็นการต่อสู้กัน เพื่อตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเอาอย่างนี้
อืม
ทั้งทั้งที่ความจริงเนี่ย ถ้าพูดถึงถ้าเป็นคันลองประชาธิปไตยอย่างที่เคยเป็นมานะ
อืม
ผลมันจบตั้งแต่วันที่สิบสี่ สิบห้าไปแล้ว
อืมอืม
ใช่ไหม แต่ของเรานี่นอกเหนือจากการเลือกตั้งจึงถือเป็น
ครับ
มติมหาชนในการตัดสิน การต่อสู้เพื่อแย่งชิงตำแหน่งทางการบริหารการเมืองเนี่ยนะ
อืม อืมฮึ
แต่ของเราหลังจากจบนั้นแล้วมันยังมีนั่นอีกครับมันยังมี การต่อสู้ที่จะต้องเกิดขึ้นในรัฐสภา หลังจากผ่านประชาชนจำนวนเท่าไหร่นะ
อืม
สี่สิบกว่าล้านเนี่ยนะ
ครับ
เข้ามาเนี่ยยังมาต่อสู้กับคนเจ็ดร้อยห้าสิบคนอีก
อืม
ไม่มันไม่จบตรงตรงตรง คนทั้งประเทศลงคะแนนนะครับ
คือมันมี <coughs> มันมีกติกาบางกติกาที่คาอยู่นะฮะที่ทำให้
อ่า
ไปสู่จุดที่เรียกว่าเลือกตั้งสิบสี่ พฤษภามันควรจะจบแต่มันไม่จบนะฮะอ่าก็ต้องมาสู้รบกันเอ๊ะถามนิดหนึ่งฮะอาจารย์เขาประเมินกันว่า
อ่า
พรรคก้าวไกลเนี่ยสู้รบในสนามเลือกตั้งเนี่ย ก็ว่าก็ว่ายากลำบากหนักเหนื่อย แต่ว่ามาสู้รบเพื่อที่จะตั้งรัฐบาลนี่เหนื่อยกว่าการเลือกตั้งอีกนะเขาเขาประเมินกันอย่างนี้อาจารย์เห็นคล้อย <laughs> ไปกับเขาบ้างหรือเปล่า
เห็นคล้อยนะเห็นคล้อยนะ เพราะว่าการต่ออ่าเห็นคล้อยในแง่ของ
<laughs>
ขอโทษนะครับจริงๆแล้วการต่อสู้ที่ที่เกิดขึ้นในในในคูหาเลือกตั้งเนี่ย มันใช้เวลาถึงสี่ปีนะ
อืม
นะมันต้องไงแสดงนะมันต้อง
อืม
บทบาทมันต้องอะไรต่ออะไรแล้วไปลงเอยลงว่า ไปเลือกตั้งกันสิบสี่พฤษภา
คือมันสะสมอะไรต่อมีอะไรมาเยอะแยะมากมายว่างั้นเถอะใช่ไหมครับ
อ่าสี่ปี ประมาณสี่ปีอ่า
สี่ปีเลยเออ
แล้วแล้วแล้วถ้าจะว่าไปแล้วเนี่ย ผลนี้ผลการต่อสู้พลิกล็อกนะครับ
อืม
ไม่ใช่ว่าพลิกล็อกว่าชนะฝ่ายอนุรักษ์ชนะมันชนะอยู่แล้วแต่ไม่นึกว่าจะชนะเป็นที่หนึ่ง
อืม อืม
คนมองว่าเพื่อไทยน่าจะมีโอกาสกว่า
อ่าใครๆก็คาดการณ์อย่างนั้นก่อนเลือกตั้งเป็นเช่นนั้น
อ่าเพราะ พร้อมทั้งกระแสกระสุน
อืม
ในขณะที่ฝ่ายหนึ่งเอ่อคือฝ่าย นี้พร้อมในเรื่องกระแสเป็นหลักนะ
อืมครับ
ในที่สุดมันก็ชนะมาคนก็ ตั้งความหวังเออการเมืองไทยเปลี่ยนแล้วเว้ย
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า
ทีนี้มาถึงปั๊บเนี่ย นะฮะมันก็ไปสู่ที่หมายอีกที่ก็คือเป็นทางการก็คือการเลือกตั้งโดยการลงคะแนนโดยคนเจ็ดร้อยห้าสิบคน
ครับ
ซึ่งรวบรวมไปมาเนี่ยทางฝ่ายก้าวไกลนี่ก็รวบรวมได้สามร้อยสิบกว่าคนนะนะสามร้อยประมาณสามร้อยสิบสองคนใช่ไหม
สามร้อยสิบสองฮะ
อ่าสามร้อยสิบสอง มันก็ ไม่ถึงครึ่งอ่ะ
อืม
เพราะนั้นตรงนี้เนี่ยคะแนนในนี้นี่มันสำคัญ
อืมฮึ
ก้าวไกลก็พยายามทำทุกอย่างเพื่อให้คะแนนตรงนี้บรรลุเช่นการสร้างบรรยากาศ ให้เห็นว่าแต่ละฝ่ายแต่ละฝ่ายเขายอมรับนะผลการเลือกตั้งคราวนี้ถือเป็นมติมหาชนนะ
อ่า
สภาอุตสาหกรรมก็รับนะ อ่าหอการค้าก็รับนะ อ่าสมาคม
อาจารย์กำลังจะบอกว่าอันนี้เป็นประมาณลีลาหนึ่งที่พรรคก้าวไกลเขาใช้จังหวะในการท่วงท่าที่จะเดินก้าวเข้าสู่อำนาจการเป็นรัฐบาลก็ต้อง
อ่าใช่ใช่ใช่ ครับ อ่า
ก็ต้องทำงานให้หนักขึ้นให้ผู้คนได้เห็น
ทำงาน ไม่ให้คน
ให้คนยอมรับ
ให้ให้คนจะต้องพยายามเพิ่มคะแนนในสภาผู้แทนในรัฐสภาให้ได้
ครับ
คือหวังคะแนนจากสว
อืม
เห็นไหมว่ากระแสของมหาชนเนี่ยต้อนรับขนาดไหน
อ๋อคือเล็งเล็งถึงว่าที่ก้าวไกลเดินทำงานอย่างหนักมีคณะเปลี่ยนผ่านมีโน่นมีนี่มีนั่นเนี่ย
กลับไปหน่วยเลือกตั้งนะ อ่า อะไรพวกนี้ มีความพร้อมทุกอย่างเนี่ย
ส่วนหนึ่ง
อืม
อืมอืมส่วนหนึ่งก็เพื่อที่จะให้คนในสภาได้เห็นว่าคนนอกสภาเนี่ยเขายอมรับนะ
อ่าใช่
อืมครับ
นี่นี่ก็เราก็เห็นเราก็รู้สึกขอโทษนะครับ อย่างคนที่อยากให้ทุกอย่างมัน ดำเนินไปในแนวทางไว้ใจเนี่ยมองแล้วมัน มันเห็นว่า ก้าวไกลเนี่ยรู้สึกการสนับสนุนนี่มันเพิ่มขึ้นทุกวัน
อืม
แม้การเลือกตั้งเสร็จไปแล้วก็ตาม
อืมฮึ
นะตรงนี้ ทีนี้เนี่ย
คืออยากจะให้เป็นภาพในลักษณะว่าสังคมภายนอกก็
มา
พร้อมสนับสนุนพรรคก้าวไกล
อ่าเพราะนั้นคนคน
ยินดีที่จะสนับสนุนพรรคก้าวไกลแล้วก็มีท่าทีเปิดกว้างและยอมรับ
อ่า ครับเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยคนในสภาก็ควรจะปฏิบัติตามมติมหาชน
อืม อืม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 
นะฮะ นี่นี่คือสิ่งที่มองดูแต่คราวนี้สองสามวันที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ล่อกันเละเลยในบ้านเมืองเราเนี่ย
ฮะเรื่องอะไรครับอาจารย์เห็นอะไรฮะ
อ้าวก็เรื่อง ตกลงไอทีวีเป็นสถานีข่าวสารหรือเปล่า เป็นสื่อมวลชนหรือเปล่าน่ะ
อ๋อเรื่องถือหุ้นไอทีวีคุณพิธา
มาพูดบ้าอะไรกันเนี่ย
อ่าฮะ
ในเมื่อมันเป็นมันไม่ได้เป็นอยู่แล้ว
อ๋ออ๋ออืมอืม
อ่ามีมีใครในสังคมนี้ที่ถูกถามว่าเป็น แล้วบอกว่าสื่อไอทีวีเป็นสื่อมวลชนบ้าง
อ่า
เคยเป็นนะใช่
ฮะ
แต่ไอ้เป็นนะไม่ใช่
ฮะ
คราวนี้ระหว่างที่คนหันมาเล่นตรงนี้เนี่ย ไอ้กระแสที่สนับสนุน อ่า ก้าวไกลอยู่มัน มันมันนิ่งอ่ะ ไม่มีใครพูดถึงอีกอ่ะ
มันไม่เพิ่ม
มันมันไม่หนักแน่นมากเหมือนเก่าไงเมื่อก่อนมันครองหน้ากระดาษสื่อ
อ๋อ อ่าฮะ
อ่าผมผมก็ งงงอยู่นะเพราะเราก็ไม่ใช่ว่าคนกว้างขวางเลยแต่เมื่อวานสื่อนี้ฟัง
ครับ
ฟังดรยุทธนาอิสระชัยของ มหาวิทยาลัย
สุโขทัย
สุโขทัยครับ
ครับ
ท่านบอกว่าเอ๊ะเป็นมันเป็นไปได้ไหม ที่เขาจุดประเด็นไอ้เรื่องไอทีวีซึ่งมัน มันจบไปแล้วอ่ะนะ
อืม
ให้มันมาติดตลาดเพื่อเบี่ยงเบนประเด็น ไม่ให้คนหันไปเรื่องก้าวไกลกำลังได้รับความสนับสนุนก้าวไกลก้าวออกไปอีกอ่ะ
อ๋อเป็นข้อสังเกตหรือข้อสมมุติฐานประมาณว่าเรื่องไอทีวีนี่หยิบขึ้นมาเพื่อที่จะทำลายความชอบธรรมแล้วก็หยุดยั้งคะแนนที่จะเปิดกว้างเปิดรับพรรคก้าวไกลให้เป็นรัฐบาลคุณพิธาเป็นนายกอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ถูกถูกถูก อ่าก็อ่าหยุดหยุดเรื่องตรงนั้นซะ
ไม่ให้คะแนนความนิยมหรืออะไรต่างๆมันเพิ่มมากขึ้น
เพิ่มขึ้น ถูกต้อง
อืม
เพราะวันนี้เปิดหนังสือพิมพ์ไม่รู้กี่ฉบับมันพูดแต่เรื่อง เป็นตกลงเป็นสถานี สื่อมวลชนหรือเปล่า
คือเบนความสนใจให้มาทุ่มเถียงกันในเรื่องว่าไอทีวีอ่าว่ายังเป็นสื่อไม่เป็นสื่ออะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
เบนความสนใจอ่า อ่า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 
โอ
เพราะฉะนั้นอย่างข่าวของคุณอ่า
้
พิธาที่จะที่ไปที่ อ่าที่ไปที่เวียงเหนือเนี่ยมันไม่ไม่เป็นหน้าข่าวใหญ่เท่ากับข่าวที่อ่าวิษณุบอกว่าถ้าถ้านั่นติดแล้วอ่าถ้าถ้า อะไรนะถ้า
ถ้าศาลสั่ง
ถ้าศาลรัฐธรรมนูญอ่าก็ไม่มีสิทธิ์ได้รับการเสนอ ว้าวนี่ข่าวพาดหัวใหญ่อีกสองวันวิษณุพูดได้ว่าคล้ายๆผิดไปแล้วอ่ะตรงนี้เข้าใจผิดแล้วอะไรโอ้
อ่า อ่ามันกลบข่าวกลบข่าวของคุณพิธาที่พาคณะก้าวไกลไปขอบคุณเมื่อวานนี้เดินสายไปที่ภาคเหนือเริ่มที่ลำปางไปเชียงเมืองเชียงใหม่อะไรต่างๆนี่มัน
อ่า อ่าอะไรเนี่ยอ่า
คือข่าวเรื่องไอทีวีนี่กลบข่าวนั้นไปเอ่อมากเลยว่างั้นเถอะ
มันมัน อาจจะใช่
อืม อืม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 
เพราะนั้นผมว่าในอันหนึ่งนะนี่ผมพูดตรงนี้ผมว่าจะว่ายังไงก็แล้วแต่นะ
อืม
แต่ผมว่าสื่อมวลชนเนี่ย น่าจะมีส่วนในเรื่องการรับผิดชอบ ในการที่จะทำให้ประชาธิปไตยบ้านเราพัฒนาไป
อ่า อ่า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 
สื่อมวลชนไม่ใช่น่าจะมีหน้าที่แค่อะไรเป็นข่าวต้องเป็นข่าว
อ่าฮะ
มันต้องเลือกสรรบ้างอ่ะ
ต้องเป็นทำหน้าที่สื่อมวลชนที่เขาเรียกว่าเป็น gatekeeper ก็คือเป็นผู้ที่ต้องกรองเรื่องที่สังคมควรจะต้องได้รับรู้
ใช่ ควรเอาโอ้โหแหมคุณพูดได้ได้คมกว่าผมเยอะ อืม
หาไม่ได้ครับผมก็ว่ากันท่องทฤษฎีมาเหมือนกันฮะอาจารย์
แต่แต่เนี่ยผมเห็นอย่างนั้นน่ะ ในขณะที่บ้านเรายังยังไม่เต็มร้อยอ่ะนะ
เออ เออ
นะ
มันต้องรู้ว่าประเด็นไหน
มันต้องช่วยกันคนละไม้คนละมือ
รู้ว่าประเด็นไหนที่ตั้งใจมาแล้วเป็นประเด็นหลอกสับขาหลอกเพื่อที่จะให้กลบอีกประเด็นหนึ่งอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ใช่ อะไรเงี้ยอ่าอย่างนั้นอ่ะอย่างนั้นอ่ะ
สร้างเรื่องเรื่องหนึ่งขึ้นมาเพื่อกลบเรื่องหนึ่งอันนี้สื่อมวลชนก็ต้องรู้เท่าทัน
อ่าถูกต้อง
อืมครับ อ่าอ่าแต่ทีนี้เนี่ยในเวลานี้ อาจารย์กำลังพูดถึงว่าสื่อมวลชนเนี่ยจะต้องมีส่วนหนึ่งที่จะต้องทำให้
และรับผิดชอบเหมือนกันน่ะ
มีส่วนรับผิดชอบในการที่จะทำให้ระบบ
ประชาธิปไตยบ้านเราเนี่ยจะก้าวไปข้างหน้าหรือเปล่า
มันก้าวไปข้างหน้าไปให้ได้ว่างั้นเถอะอืม
ถูก ผมมองอย่างนั้นนะ
แต่เขาอาจจะเห็นก็ได้ไหมฮะอาจารย์ว่าเรื่อง ไอ ที วี เนี่ยมันก็เป็นเรื่องหนึ่งนะคุณพิธาอาจจะตกม้าตายเพราะเรื่อง ไอ ที วี ก็เป็นได้หรือไม่ฮะ
แล้วเขาค้นพบเนี่ย ก็สื่อมวลชนเองก็ค้นพบมานะ
อืม
คุณถาปณีอ่ะ
อ่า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 
คือคือค้นพบมาเลยว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่พยายามสร้างขึ้น
อ่าอ่าได้ไปเอาเทปการประชุม
อะไรอย่างเงี้ย
ผู้ถือหุ้น นะในคำถามและคำตอบที่ตอบมาเอามาเสนอแล้วก็บอกว่าเอ่อนี่เนี่ยเทปบันทึกเสียงรายงานการประชุมมันไม่เห็นเหมือนรายงานที่เป็น
อืม ครับ
paper เอกสารเลยมันต่างกัน
ถูก ใช่
อ๋ออืมอืมอืม
อ่าแล้วถ้าถ้ามันอย่างนี้เราก็เห็นเราก็ตัดสินได้ว่าอะไรเป็นข่าวจริงอะไรเป็นข่าวปลอมอะไรเป็นข่าวสร้าง
อื
แล้วถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยเราจะลงข่าวของนักร้องอีกเหรอ
ม อืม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 
นักร้องไปยื่นวันนี้นะ แล้วก็ตอนหลังก็บอกเขาถูกตีตกไปแล้วไปยื่นอีกวันก็ยังเป็นข่าวได้อีก
อ่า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 
อ่าอีกวันนึงยื่นกันนี้เพื่อถอนนั้นนั้นแล้วก็
อาจารย์เห็นว่าประเด็นแบบนี้เนี่ยมันเป็นประเด็นที่มีการน่าจะสร้างฉากขึ้นมาเพื่อที่จะ
เพื่อจะกลบอีกข่าวหนึ่ง
อ่าเพื่อที่จะกลบอีกข่าวหนึ่งสร้างข่าวหนึ่งเพื่อกลบข่าว A สร้างข่าวสองเพื่อกลบข่าว
อ่า เพื่อเพื่อ
B อะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
อ่าเพื่อเปลี่ยนเนื้อหา ของสังคมที่คนสนใจในสังคมสื่อมวลชน
อืม
ไปหลงไปหมดถ้า ถ้ามันมีฉบับที่มันจะเล่นการเมืองก็ว่ากันไป
ครับ
ส่วนใหญ่นั้นไม่ควรนะครับตรงนี้นะ
ฮะซึ่งอาจารย์ก็
แต่ถ้าถ้าส่วนใหญ่จะเล่นการเมือง ถ้ามันก็ห้ามไม่ได้ถ้าบางฉบับมีเจตจำนงทางการเมือง
อ่าฮะ ครับ
แต่ทั่วๆไปเนี่ยผมว่า นะครับสื่อมวลชนเนี่ยมันมันต้องช่วย ช่วยประชาชนอีกระดับหนึ่งอ่ะ
อืมฮึครับ
ไม่ใช่ว่าอะไรเป็นเกิดขึ้นแล้วต้องเป็นข่าวเสมอ
อ่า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  เข้าใจ ซึ่ง
อ่าผม
ถ้าถ้าสื่อมวลชนทำหน้าที่ได้แบบที่อาจารย์คาดหวังเนี่ยมันก็ แต่เอ๊ะแต่ว่ามันจะทำให้คนในสภาเขาจะยกมือสนับสนุนคุณพิธาจริงๆเหรอฮะ
มันจะทำให้ มันจะทำให้หรือไม่ทำให้ก็ช่างเถอะ
อืมอืมอืม
อ่าแต่เอาสมมุติง่ายๆอย่างนี้นะ
อืม
สมมุติว่าสื่อมวลชนเสนอข่าวตามความเป็นจริงต่างๆตรงเนี้ยวันนี้เนี่ยมันก็คือมัน
ครับ
มันประเด็นก็คือ มติมหาชนก็ว่าอย่างนี้
อืม
แต่มีความพยายามที่จะช่อฉนมติมหาชนนี่ ว่ามันสู้การตัดสินใจของคนคนหนึ่งคนสองคนที่เป็นสมาชิกไม่ได้
อืม
แล้วจะเกิดสมมตินะสมมติ วันนี้ก็เห็นมีข่าวหลายหลายหลายที่เนี่ยที่ที่ยังโดนแขวนอยู่นะ
อืม
จะโดนแขวนอยู่เนี่ย
ครับ สสใช่ไหมฮะ
นี่ถ้าเกิดมันเลือกตั้งใหม่ขึ้นมาตรงนี้เนี่ยมันก็อาจจะมีผลต่อการตัดสินใจของคน
อืม ครับ ใน
นะคือผม
ในเชิงว่าถ้าได้รับข้อมูลข่าวสารในอีกแนวหนึ่งอย่างนั้นเถอะ
ผมผม ครับครับครับ
อืมฮะฮะ
อันนี้ก็ฝากให้คิดอ่ะนะเพราะว่าผมเองก็อย่างที่พูดกับคุณมาครั้งหนึ่งหรืออย่างน้อย
ครับ
ก็ ผมว่าไม่ต่ำกว่าครั้งหนึ่ง
ครับ
ก็ผิดหวังใน ในคนที่เป็นสสอยู่แล้ว
อ่าอ่าอ่า
อ่าเพราะว่าอย่างที่ผมเคยพูดกับคุณว่าก็คือสสเนี่ยวันนี้มันจะมา มา จากไหนว่าสนับสนุนประชาธิปไตยไง
อ่า
ไม่อยากอยู่ภายใต้อำนาจ อ่าอำนาจมืดไง
ไหนว่าอยากจะ
อำนาจนอกระบบอ่ะ
ปิดสวิตช์สวไงอย่างนี้ใช่ไหม
อ่าอ่าเมื่อน่ะเคยเคยพยายาม เปลี่ยนและแก้รัฐธรรมนูญด้วยซ้ำไป
อืม
วันนี้คุณทำได้อ่ะ มีโหวตเมื่อไหร่ก็
โดยไม่ต้องแก้รัฐธรรมนูญเลย
เดี๋ยวแก้รัฐธรรมนูญ ไม่อะเพียงแต่ว่าคุณเห็นว่ามติมหาชนเนี่ยสำคัญน้อยกว่า กระทรวงพาณิชย์หรือกระทรวงเกษตรอะไรเงี้ย
อืม
จะให้ผมโหวตเหรอจะให้พรรคผมโหวตเหรอต้องกระทรวงนั้นนะ
อืม
แต่ไอ้เรื่องก้าวหน้าของประชาธิปไตยที่เราจะปลดแอกพร้อมกันได้ทั้งหมดเนี่ย ซึ่งมันทำได้อะวันนี้เห็นชัด
อืม อืม
แต่ทำหรือไม่ทำนั้นน่ะ
อืม
โอ้ยทำไปแล้วเดี๋ยว คุณพิธาก็อาจจะไปถูกปลดให้เขาไปถูกปลดเคยหลังก็ช่างเขาเถอะ
อ๋อ
แต่ว่าเราโหวตตอนนี้มันต้องยืนยันมติมหาชนจากการเลือกตั้งว่าที่เขาไปเลือกกันจนถึงขนาด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กว่าเนี่ย
อ่า
มันเป็นเรื่องที่เราเคารพมติเขาความเห็นเขา
อ่าฮะ
ผมเองเนี่ย
ส่วนเรื่องที่ ส่วนเรื่องที่อ้างอ้างว่า
บอกตรงนะ
เดี๋ยวพรรคก้าวไกลเดี๋ยวคุณพิธาจะไปแก้หรือเรื่องสำคัญหรือเรื่องอะไรต่อมีอะไรก็คือหมายความว่าก็
อาจารย์ ไปค่อยไปสู้กันต่อดิ
มันคนละขยักอาจารย์มองอย่างนั้น
อ่ามันคนละขยักวันนี้วันนี้เราจะปลดแอกอำนาจนอกระบบ
อ่ะขยักนี้ก็ให้ก้าวไกลเขาเป็นรัฐบาลไปให้คุณพิธาเป็นนายกไป
อ่า อ่าส่วนเขาจะไปถูกอะไรปลดก็ช่างเขา
แล้วเดี๋ยว อ่าเดี๋ยวอนาคตเดี๋ยวถ้าทำโน่นไม่ดีทำโน่นแล้วมีคนไม่เห็นด้วยเยอะแยะมากมายเดี๋ยวก็ถูกปลดเดี๋ยวก็ถูกต่อต้านนั่นเอง
ไปว่ากันใหม่ ถูกฟ้องเข้าอ้าวป้า อ่า อ่าก็โอเค
มันก็จะเป็นขยักต่อไปของมันในอนาคตไป
ครับ ครับครับแต่วันนี้เนี่ย
แม้กระทั่งเรื่องอาจารย์กำลังพูดถึงแม้กระทั่งเรื่องแก้หนึ่งหนึ่งสองด้วยป่ะ
ถูกต้องเมื่อไหร่เขาเริ่มตรงนั้นเขาอาจจะพังเองก็ได้
อ่าเมื่อถ้าแก้ในสภาอาจจะมีแค่พรรคเดียวคือพรรคก้าวไกลก็ได้แต่ว่าพรรคที่เหลือเขาไม่เอาเลย
ถูกต้องเลยก็เป็นไปได้อ่าก็เป็นไปได้
ไม่เอาเลยก็ไม่สำเร็จเหมือนกัน
ไม่สำเร็จก็อาจจะต้องรักษามารยาทถอน ถอนตัวออกอะไรก็แล้วแต่
อะไรอย่างนี้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
อ่า
เอาไปเห็นหน้าค่าตาไปสู้กันเป็นขยักไปเป็นเรื่องเรื่องไปในอนาคต
อ่าแต่ให้มันเป็นการลอง อ่าให้เป็นการลองไปให้ไกลอ่า แต่วันนี้เราก็ต้องพ้นจากอำนาจนอกระบบให้ได้
อืม อืม อืมอืม
เนี่ยวันนี้คุณลองดูสินะ
อืมอืม
คนที่แพ้เลือกตั้งอย่าง ชนิดที่ว่ามันไม่น่าจะฟื้นจริงคือชีวิตได้ยังนั่งมีความหวังอยู่นะ
อืมอืมอืม ครับ
แทนที่จะแสดงสปิริตนักการเมืองเพราะอะไรเพราะพวกคุณไม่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 มีจุดหมายทางประเทศไทยคุณมีจุดหมายเพื่อพรรคของคุณหรอก
อืม เขาอาจเขาอาจจะรออยู่ก็ได้อย่างที่อาจารย์ว่า
อืม
รอให้ส้มมันหล่นหรืออะไรเงี้ยนะฮะ
อ่ารับรองที่หล่นมาไม่ใช่ส้มระเบิด
เป็นระเบิดเลยเหรอฮะอาจารย์
อ่ารับมาระเบิดเลยอ่ะ
โอ
แหมนึก้ว่าทุเรียนก็ยังดีนะ
มัน มันคือระเบิดทางการเมืองเหรอครับอาจารย์
มันคือระเบิดของบ้านของประเทศชาติ
ของบ้านเมืองเลย
อ่าของบ้านเมืองเลย
โอ
เพราะเราเรากำลังเล่นกับอะไรเราเล่นกำลังเล่นกับมติมหาชนนะคุณ
้ อืม
คนเหล่านั้นเนี่ยบางทีก็อดกั้นมานะ
ครับ
เพื่อหวังที่จะเอา ต่อสู้กันแบบสันติ
อืม
ไม่ใช่ต่อสู้กันแบบความรุนแรงลงถนนอะไรต่างๆเขาไม่อยากจะทำแต่ถ้าเมื่อ
อืมฮึ
เปิดโอกาสให้เขาสู้ทางนั้นแล้วพอเขาชนะบอกฟาวเนี่ย
อืมฮึ ก็ เขาอ้างได้ไหมว่าก็แหมหามติมหาชน ขยักประชาชนมาแล้วก็หามติมหาชนภาคในสภามันก็ต้องพยายามหน่อยดิพยายามหน่อยก้าวไกลอย่างนี้ได้ไหม
แล้วแล้วแล้วคุณคือใคร คำคำถามดิ คนตั้งเจ็ดสิบกว่าล้านน่ะนะ
อ่า อืม
ไอ้ที่นั่งในสภาเป็นร้อยเนี่ยคุณคือใคร
อืม
ที่เขาเลือกตั้งกันมานะไม่ใช่กันแนไม่ใช่พันสองพันหมื่นคะแนนนะครับ
อืมอืมอืม
สิบสี่ล้าน
อ่าอ่า แต่แต่เขาบอกว่าพรรคก้าวไกลถอยถอยในบางเรื่องหน่อยดิอย่าอย่าแรงมากสังคมมันไปได้มันต้องเดินได้ด้วยการถอยถอยหน่อย
แล้วคุณยังบอกว่า แล้วที่เป็นอยู่ก็ไม่ถอยเหรอ ไม่ใช่ที่มันเป็นอยู่ที่เป็นอยู่ก็ไม่ถอยเหรอนะ
อ่า อ่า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  เขามีอาการถอยอยู่ใช่ไหมฮะ
ที่เป็นอยู่ก็ถอยเออ
เออเออเออ ซึ่งไม่รู้จะให้ถอยถึงไหนก็ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะ
<laughs>